สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีเมษกันนะคะ ประจำเดือนตุลาปี หกหก กันนะคะ ไพ่ตัวตนคือขึ้นไพ่ตำแหน่งของเงินนะคะ ชาวราศีเมษน่าจะดีในส่วนของทางด้านของของการเงินนะคะ การเงินขยับขยายได้ดีขึ้น เพราะเป็นไพ่ที่ คิงถือเงินอยู่นะคะ เป็นกษัตริย์ถือเงินอยู่ ถือว่าการเงินสถานการณ์เริ่มดีขึ้น ที่มีปัญหาธุรกิจอยู่ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ เริ่มดีขึ้นได้จับจ่ายใช้สอยอะไรหลายๆอย่างดีขึ้น ถือว่าเป็นไพ่เงิน ภาระเรื่องของการเงิน หลายๆอย่างมีทางออกแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูไพ่ของ ตำแหน่งของการเงินนะคะ การเงินก็ เป็นไพ่ของ ฟีนถือไม้เท้านะคะ ตรงนี้ก็คือหมายถึงนะคะว่าไพ่การเงิน คนที่ตกงานไม่ได้งานก็จะได้งานนะคะ หรือคนที่ ทำธุรกิจก็เริ่มที่จะได้เงินเข้ามา ถือว่าไพ่การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี หรือได้การเงินเพิ่มขึ้น จากงาน หรือว่า ได้ขยับขยายในส่วนของ การงาน หรือว่ามีงานเดิมอยู่ แต่ว่าสามารถที่จะ ได้เงินเพิ่มหรือขยายเพิ่มขึ้น หรือปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้น ทำให้การเงินเริ่มดีขึ้น แต่ว่าจะเป็นไพ่ของความเหนื่อยหน่อย เหนื่อย เหนื่อย แต่ว่าก็จะได้เงินนะคะ ต่อไปเรามาดูไพ่ตำแหน่งของการงานปัจจุบันนะคะ ได้ไพ่ห้าเหรียญ หมายความว่างานปัจจุบันอาจจะติดขัดมีปัญหา แต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ชาวราศีเมษ แต่ว่าการงานเนี่ย ขึ้นไพ่ห้าเหรียญหมายความว่า ตัวคุณเอง ที่ไปช่วยเหลือคนอื่นอยู่ ตรงนี้ก็จะอึดอัดหน่อย คือให้ให้ชะลอสมมุติว่าเรามีความเป็นต้องช่วยแบกภาระคนอื่น ให้ชะลอเพราะเป็นไพ่แบกภาระและทำให้ตัวเองเดือดร้อน ตรงนี้เราก็เอาช่วยเท่าที่จำเป็นนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ช่วยเท่าที่จำเป็นคนที่เดือดร้อนคือเรานะคะ หมายความว่าคนที่มีปัญหาทางด้านของการงานประจำหรืออึดอัดอยู่อะไรหลายๆอย่าง ตอนนี้ชาวราศีเมษก็เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ บุตรบริวารนะคะ บุตรตำแหน่งของบุตรบริวารก็คือถือว่าดีไหมถือว่าดีนะคะ บุตรบริวารช่วยเหลือได้นะคะ ช่วยเหลือได้บุตรบริวารหรือในส่วนของความรัก คนที่ไม่มีความรักก็จะมีความรักเข้ามา คนมีความรักก็จะได้รับการดูแล จากคนรักนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ต่อไปเรามาดูผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์ผู้ค้ำชูนะคะ ถือว่าดีไหมเป็นไพ่เป็นไพ่เงินเขาช่วยเหลือเราดีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูอาจจะเป็นไพ่เด็กหรือว่าถ้าใครมีลูกหลานบุตรบริวารนะคะก็มาช่วยเหลือเราได้ บางคนอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่มีปัญหาอยู่ก็มีลูกหลานให้ให้เงินให้ทองใช้นะคะก็เรียกว่าหรือมีคนที่มีหัวหน้า อายุน้อยกว่าเราก็ถือว่าดีนะคะถือว่าดี ต่อไปเรามาดูในส่วนของ เอ่อสุขภาพสุขภาพระวังจะต้อง เอ่อจ่ายเงินเพื่อสุขภาพไปหาหมอตรวจสุขภาพบ้างก็ดีนะคะในส่วนของสุขภาพ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของครอบครัวครอบครัวครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือว่าบ้านรถระวังก็อาจจะมีปัญหาบ้างในครอบครัวหรือขยับขยายธุรกิจ แล้วมีปัญหากันบ้างถ้าอยู่ในครอบครัวการรวมทำธุรกิจกับในครอบครัวอาจจะมีปัญหากันบ้างหรือถ้าไม่มีปัญหาเรื่องของครอบครัวอาจจะมีปัญหาในส่วนของ การ ซ่อมรถนะคะซ่อมรถซ่อมบ้านอันนี้เป็นการแก้เคล็ดไปนะคะ ต่อไปเรามาดู ไพ่อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นไพ่สิบดาบขึ้นมาไพ่สิบดาบขึ้นมา ก็ ระวังเหมือนกันระวังปัญหาเหมือนกันนะคะ ที่บอกแล้วว่าเราอย่าเอาตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหา คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าทางด้านของการเงินถ้ามาช่วยเหลือคนอื่นปุ๊บ ปัญหาต่างๆก็จะมาอยู่ที่เราหรือว่าถ้ามีปัญหาทางด้านกฎหมายช่วงนี้ก็ ยังต้อง ใช้เวลานะคะใช้เวลาหรือว่าถ้าเราไปช่วยเหลือหรือว่าค้ำประกันใครก็จะเป็นปัญหาภาระของเราเราจะได้เงินคืนไหมตรงนี้ก็ต้องใช้เวลานะคะการทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ